แอปพลิเคชัน Save Me Save You ประเทศไทยในปัจจุบันมีเด็กที่กำลังเติบโตเข้าสู่วัยรุ่นเป็นจำนวนมาก ซึ่งเด็กบางคนยังไม่มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติตนการเข้าสู่วัยรุ่นได้อย่างถูกต้อง อย่างเช่น การดูแลตนเองระหว่างมีประจำเดือน การบรรเทาอาการปวดประจำเดือน การดูแลร่างกาย การทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ และการคุมกำเนิดที่ถูกต้องและถูกวิธีค่ะ ซึ่งการที่วัยรุ่นไม่มีความรู้ในการปฏิบัติตนที่ถูกต้องมากนัก อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด ทำให้เกิดปัญหาตามมาอย่างเช่น การปฏิบัติตนไม่ถูกต้องระหว่างมีประจำเดือน การบรรเทาอาการปวดประจำเดือนที่ไม่ถูกต้อง และการตั้งครรภ์จากการคุมกำเนิดที่ไม่ถูกวิธี คณะผู้จัดทำนะคะ จึงเล็งเห็นการดูแลสุขภาพในยุคดิจิทัล จึงคิดค้นแอปพลิเคชัน Save Me Save You สำหรับวัยรุ่น เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนที่ถูกต้อง อีกทั้งยังเป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สามารถโหลดง่ายและเรียนรู้ง่ายค่ะ วัตถุประสงค์ของการศึกษาค้นคว้า 1. เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเพศศึกษาได้ถูกต้อง 2. เพื่อให้ผู้ที่ต้องการศึกษาปฏิบัติตนได้ถูกต้อง 3. เพื่อตอบสนองความต้องการในยุคไทยแลนด์ 4.0 ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ได้ศึกษาและสามารถสร้างแอปพลิเคชัน Save Me Save You ได้ 2. สามารถสร้างบุคลากรให้มีความรู้ รู้จักพัฒนาแอปพลิเคชัน 3. เพื่อตอบสนอง Thailand 4.0 ค่ะ อันนี้นะคะก็คือ QR Code สำหรับโหลดแอปพลิเคชัน Save Me Save You ของเรา สามารถโหลดได้ทั้ง iOS และ Android ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนการโหลดของระบบ iOS ค่ะ เราจะเปิดกล้องแล้วเราก็จะสแกนนะคะ จากนั้นจะขึ้นให้เราดาวน์โหลด เราสามารถกดคลิกดาวน์โหลด และกดติดตั้งและรอสักครู่นะคะ เพื่อจะให้แอปนะคะกำลังติดตั้งเข้าสู่โทรศัพท์เราอยู่ค่ะ ค่ะ สามารถดูแอปที่กำลังติดตั้งได้ค่ะ ค่ะ เมื่อติดตั้งได้แล้วเปิดไปจะเปิดไม่ได้นะคะ ต้องเข้าไปตั้งค่าที่ระบบโทรศัพท์ก่อนค่ะ กดไปที่ทั่วไป การจัดหาอุปกรณ์ ค่ะ กดเปิดนะคะ และเราก็จะสามารถเปิดแอปได้ค่ะ ค่ะ แอปของเราก็จะมีทั้งหมดหัวข้อนะคะ ไปดูหัวข้อแรกกันค่ะ ถุงยางอนามัย การเลือกถุงยางนะคะ และก็การใส่ถุงยางอนามัยนะคะ เราสามารถคลิกลิงก์ไปที่ YouTube ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ยาคุมกำเนิดแบบแผงค่ะ ก็จะบอกยาคุมกำเนิดแบบแผงชนิดต่างๆนะคะ การฝังยาคุมกำเนิด และสุดท้ายการแปะยาคุมกำเนิดค่ะ อันนี้จะลิงก์ไว้ที่ YouTube ค่ะ ต่อไปโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โรคหนองในเทียมนะคะ ก็จะมีการลิงก์ไปที่ YouTube เช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องหนองในเทียมนะคะ หนองในเทียมเนี่ยก็เกิดจาก
ค่ะ ต่อไปอาการโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ แล้วก็การป้องกันโรคค่ะ ต่อไปตกขาวนะคะ เราจะเข้าใจถึงตกขาวคืออะไร สีของตกขาวนะคะ แล้วก็ลักษณะของตกขาวในแต่ละรอบเดือน เมื่อไหร่ที่ควรไปพบแพทย์ การป้องกันการเกิดตกขาว และตกขาวที่เอื้อและลดการตั้งครรภ์ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหัวข้อการปวดประจำเดือน อาการก็จะบอกอาการการปวดประจำเดือน การบรรเทาอาการปวดประจำเดือน แล้วก็เมื่อไหร่ที่เราควรไปพบแพทย์นะคะ ต่อไปข้อควรระวังระหว่างมีประจำเดือนนะคะ อันนี้คือข้อที่ไม่ควรทำระหว่างมีประจำเดือนค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 5 ข้อค่ะ ต่อไปการดูแลน้องสาวและน้องชายของเราค่ะ ค่ะ หน้าแรกนะคะก็จะไปที่การทำความสะอาดค่ะ ก็จะอธิบายการทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ของเพศหญิงและเพศชายนะคะ การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะ การตกแต่งทรงขน ก็จะมีลิงก์ไปที่ YouTube สามารถศึกษาได้เพิ่มเติมเหมือนกันนะคะ การสวมใส่เสื้อผ้า จะบอกการสวมใส่เสื้อผ้าและการเก็บอวัยวะเพศของน้องชายด้วยนะคะ การดูแลการเปลี่ยนผ้าอนามัยที่ถูกต้องค่ะ จะมีทั้งหมด 5 วิธี ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการติดตั้งของระบบ Android นะคะ ก็จะสแกนนะคะ จะสามารถเข้าไลน์และสแกนค่ะ จากนั้นนะคะก็กดไปที่ดาวน์โหลดค่ะ จากนั้นนะคะก็กด 3 ปุ่มขวามือนะคะ แล้วกดไปที่ Chrome ค่ะ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ จะขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดนะคะ แล้วกดดาวน์โหลดเลยค่ะ แล้วก็จะรอสักครู่นะคะ แอปกำลังดาวน์โหลดไฟล์อยู่ค่ะ ค่ะ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะสามารถเปิดแอปค่ะ ก็จะกดติดตั้งค่ะ รอสักครู่นะคะ แอปกำลังติดตั้งเข้าสู่โทรศัพท์มือถือของเราค่ะ แอปติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถเปิดได้ค่ะ ค่ะ ก็โทรศัพท์กำลังดำเนินการเข้าสู่การเปิดแอปของเรานะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการติดตั้งในระบบ Android ค่ะ ผลการทดลองนะคะ ความพึงพอใจก่อนการใช้นะคะ พบว่าก่อนการใช้จะมีความรู้ความเข้าใจน้อย ความพึงพอใจหลังการใช้แอปพลิเคชันนะคะ พบว่าผู้ใช้นะคะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดูแลตนเองมากขึ้นค่ะ ข้อปรับปรุงนะคะ การติดตั้งในระบบ iOS ค่อนข้างยุ่งยากกว่านะคะ เนื่องจากต้องเข้าไปติดตั้ง ตั้งค่าที่ระบบก่อน หากมีการบอกน้ำหนักส่วนสูง หรือการพูดถึงกับผู้สร้างจะดีมากค่ะ การใช้แอปพลิเคชัน ปัญหาและอุปสรรคนะคะ การสร้างแอปพลิเคชันทำได้ค่อนข้างยากและซับซ้อน การติดตั้งในระบบ iOS และ Android นะคะ จะมีแตกต่างกันไปค่ะ และ iOS จะมีการติดตั้งต้องติดตั้งภายใน 24 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ค่ะ จบแล้วนะคะกับวิธีการนำเสนอแอป